ส่วนแขนนะคะ เราจะเดินเส้นรูดเนาสองเส้นด้านบนสองเส้นด้านล่างทั้งสองข้างเลยนะคะ รูดเนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสองเส้นล่างสองเส้นบนนะคะ ทั้งสองเลย ส่วนขอบแขนเสื้อนะคะแอปปี้จะทำขอบแขนเสื้อก่อนที่จะไปประกอบกับชุดเนาะ ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราพับลักษณะนี้แล้วก็มาร์ก จุดกึ่งกลางไว้นะคะ แบบนี้นะ ทั้งสองอันเลยนะคะนะคะ แล้วเราก็จะมารูดนะคะ หาจุดกึ่งกลาง พับแบบนี้ก่อน แล้วก็จะมารูดนะคะ รูดไปจัดไปด้วยนะคะ จะได้สวยๆเนาะ จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ จะไปตรงกลางก่อนก็ได้ จะไปด้านข้างแล้วก็มาตรงกลางก็ได้ แต่แอมมี่จะลองทำด้านข้างด้านข้างนะคะ ลิ้นพันกันละ ด้านข้างมาก่อน แล้วค่อยมาตรงกลางนะคะ ก็จะ ก็จะง่ายดีนะคะ เราจะมาเย็บที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ เย็บ ศูนย์จุดห้า นะ ทั้งสองอันเลยนะคะทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เนาะ ต่อไปเราจะไปทำในส่วนของขอบขอบ ไม่ใช่ขอบสิขอบทำไปแล้ว แขนเสื้อนะคะ หาจุดกึ่งกลางก่อนนะ จุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมแขนหมุดปักไว้ มาร์กไว้นะคะ แล้วก็รูดนะคะ ต่อไปเราจะมาคลิปรอบวงแขนกันนะคะ อย่าให้เกินเส้นเย็บนะคะ ประมาณศูนย์ ลึกประมาณ ศูนย์จุดสาม นิดหนึ่ง จากนั้นเราก็ไปเย็บนะคะ ตามใจเลยนะคะ จะเย็บด้านนี้ จะเย็บด้านนี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ เราก็จะได้ตัวเสื้อแบบนี้นะคะ น่ารัก ต่อไปเราจะมาเย็บตะเข็บข้างกันนะคะ เย็บตะเข็บข้าง เป็นแบบนี้นะคะ ระวังช่วงแขนนะคะ เราต้อง ดันเขาออกมาแบบนี้นะคะ ให้ ตะเข็บตรงเนี้ย ไม่ใช่ตะเข็บเขาเรียกอะไรอะ น่าจะตะเข็บแล้วเนาะ ให้พับเข้าไปด้านใน แล้วแขนเสื้อออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ อย่าให้ อย่าให้พับเข้าไปด้านในเด้อ นะ แล้วก็ กลัด กลัดออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ผลักออกไปด้านนอกนะคะ แบบนี้นะ ผลักออกไปด้านนอกแบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วเราก็จะมาเย็บที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ เย็บทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเย็บเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขลิบใต้รักแร้กันนะคะ เพื่อกันรั้งนะคะ เวลาน้องยกแขนหรือว่าเวลาเรากลับผ้าออกมามันจะได้ไม่รั้งนะคะ อย่าให้โดน ตรงนี้มันติดอะไร เดี๋ยวนะ นี่ เราก็จะมารีดนะคะ รีดแปะออกแบบนี้ ได้แบบนี้ตัวเสื้อเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปทำ ชิ้นกระโปรงกันนะคะ